ครับ เดี๋ยวผมเปิดเบอร์หนึ่งเลยนะครับ โอ้โห แรงครับผม ออกตัวแบบ ฟีดเลยครับ ครับ เปลี่ยนเบอร์ เบอร์สอง แรงครับผม เบอร์สามครับ โอ้โห เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับ แรงมากเลย โอเคปิดครับผม สวัสดีครับ จากช่อง DIY ทำเองใช้เองครับผม สโลแกนก็คือทำเองใช้เอง ทำเองก่อน วันนี้ก็จะมาลองรื้อพัดลมดูครับผม สาเหตุที่ต้องรื้อก็จะมาคุยอาการก่อนครับ พัดลม ไม่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเปิดไม่มีความแรง แต่หมุนนะครับ คือเปิดเนี่ยยังหมุนอยู่แต่ไม่มีความแรง ต่างจากตอนที่ซื้อมาใหม่ๆ ตอนที่ซื้อใหม่ๆนี่เบอร์หนึ่งเนี่ย เปิดเฉพาะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยแทบไม่ได้เปิดเลย เพราะว่าเบอร์หนึ่งนี่ก็แรงแล้ว แต่ทุกวันเนี้ยเบอร์สองเบอร์สามก็ยังไม่แรง เดี๋ยวเราจะมารื้อพัดลม เพื่อ ซ่อมเองครับผม เน้นทำเองใช้เอง ลองทำดูครับผม ก็อันดับแรก ผมก็จะถอดฝาครอบเพื่อดูใบพัดว่าใบพัดนี่ลื่นไหม บางอย่าง เราก็ควรให้ช่างครับ บางอย่างเราก็ควรฝึกทำเอง หมุนใบพัดดู ครับ คือหมุนเปล่าใบพัดก็ลื่น จากลักษณะนี้ใบพัดก็ลื่น ตรวจดูเพลาเพลาก็ปกติ ผมก็เลย สันนิษฐานเบื้องต้นว่าจะเป็นที่ตัว capacitor ตัวนี้ครับผม ไปซื้อตัวเนี้ยผมก็ได้ดูจาก จากของเดิมแล้วครับ ของเดิมที่ผม ที่อยู่ในนี้ ผมได้ ถอดดูก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน capacitor ดูครับผม แต่ว่า ก่อนที่ผมจะทำเองนะครับผม ผมได้ถอดปลั๊ก เพื่อความปลอดภัยของตัวผมเอง แล้วผมก็จะทำการรื้อ เพื่อจะเปลี่ยน capacitor ผมพยายาม จะทำเองใช้เอง แต่ส่วนไหนที่เราทำเองเบื้องต้นได้เราก็จะทำ ส่วนไหนที่เราทำไม่ได้เราก็ให้ผู้ชำนาญงาน ในด้านนั้นๆทำ ครับ ครับ หลังจากที่ถอดฝาครอบพัดลมด้านหลังออก ก็จะเจอตัว capacitor ที่เป็นสีดำๆครับ capa ตัวนี้มีค่าอยู่ที่ สอง ไมโครฟารัด บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทนแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สี่ร้อย โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ capa ตัวนี้เป็น capa ไฟ เอ ซี ไฟ เอ ซี ก็คือไฟที่เราใช้ในบ้านเรือนนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อใหม่ ตามค่าของเดิมหรือใกล้เคียงของเดิมให้มากที่สุด ครับเนี่ยเพื่อนๆ ผมได้ไปซื้อตามค่าของเดิมมาแล้ว สอง ไมโครฟารัด แต่ตัวนี้บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทนแรงดันที่ สี่ร้อย โวลต์ ไฟ เอ ซี เนี่ยครับ ไฟ เอ ซี ก็คือไฟกระแสสลับ ไฟบ้านเรานี่เอง ครับ ผมก็ซื้อตามที่ตัวอย่าง ของเดิม ครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา สี่สิบ บาท เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน ตัวนี้ดูครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆ ผมก็ได้ตัดของเดิมออกเลย ไม่แรง เปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็ไม่แรง เดี๋ยวใส่ของใหม่ที่ผมซื้อมาในราคา สี่สิบ บาท ค่าเท่ากับของเดิม จะเอาขั้วตัวนี้ไว้ฝั่งไหนก็ได้ เพราะมันเป็นไฟไฟ เอ ซี ไม่ฟิตว่าตัวนี้ต้องอยู่ซ้ายอยู่ขวา จะอยู่ลายนี้หรืออยู่ลายนี้ก็ได้ เพื่อความสมดุลและความเหมาะสมก็ควรจะอยู่อย่างนี้ครับผม ครับ ตอนที่ผมซื้อ capacitor ตัวนี้มา ในราคา สี่สิบ บาท ผมก็ได้ซื้อพวก cable tie เพื่อรัดสายไฟ ตัวนี้ เพื่อเอามาไว้รัด เอามามาไว้รัดสายไฟที่ อยู่รอบขดลวดทองแดงเนี่ย เพราะว่าของเดิมตอนที่ผมถอดดู capacitor ตัวเก่าเนี่ย ผมได้เห็นว่าสายรัดตัวเนี้ยมันได้กรอบ มันร้อนมันกรอบ ผมก็เลยซื้อ สายรัดมาไว้เผื่อด้วยเพื่อจะเปลี่ยน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ท่อหดครับผม เนี่ยครับ ท่อหดก็คือซื้อมาหนึ่งเส้น เส้นนี้ห้าบาทครับผม แล้วก็ เอามา ไว้เวลาเราปัดกีสายไฟเราก็เอาตัวเนี้ย ครอบจุดที่เราปัดกี แล้วก็ใช้ไฟแช็กลน ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูครับผม ครับ เพื่อความปลอดภัย ทั้งสารตะกั่ว แล้วก็ ทั้งโควิด ใส่ อุปกรณ์ป้องกันด้วยครับ ครับเพื่อนๆ เราก็ปัดกีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลูดท่อหด มาตรงที่เราปัดกี แล้วก็ใช้ไฟแช็กลน เพื่อให้ท่อหดนี่ หดรัดปิดจุดที่เรา ปัดกีเพื่อไม่ให้เกิดการช็อตครับผม เพื่อนๆเรียบร้อยครับ ไม่ต้องใช้ผ้าเทปพันสายไฟ ใช้ท่อหดมา แล้วก็ ตัดให้พอขนาดที่เรา จะใช้งานแล้วก็ ยัดเข้าไปก่อนที่เราจะปัดกีนะครับผม พอเราปัดกีเสร็จเราก็ลูดมาตรงที่เราปัดกีแล้วก็ ใช้ ไฟแช็กลน ท่อหดนี้ก็จะหดปิด ตรงที่เราปัดกี เราก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาพันผ้าเทป แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม capacitor ตัวใหม่ ที่เราซื้อมาเปลี่ยนในราคา สี่สิบ บาท ท่อหด ห้า บาท cable tie รัด อีก สอง บาท รวมแล้ว ทำเอง ไม่ถึง ห้าสิบ บาท ครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราเปลี่ยน capacitor เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ผมจะมาลองเปิดพัดลมดูว่า พัดลม จะกลับมาแรงเหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆไหม ครับ เดี๋ยวผมเปิดเบอร์หนึ่งเลยนะครับ โอ้โห แรงครับผม ออกตัวแบบ ฟีดเลยครับ ครับ เปลี่ยนเบอร์ เบอร์สอง แรงครับผม เบอร์สามครับ โอ้โห เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับ แรงมากเลย โอเคปิดครับผม ครับ ก็สำเร็จครับกับ การซ่อมเอง ในราคาเงินที่ไม่ถึง ห้าสิบ บาท อุปกรณ์ที่ผม ซื้อ มาซ่อมเองในวันนี้ก็มี capacitor แล้วก็ เครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมก็มี แค่นี้ครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เครื่องมือที่ผม ซ่อมพัดลมเองในวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อย่าลืมทำเองใช้เองนะครับ